สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Mini World โอ้ยเดี๋ยวก็หลงเลยโอเคก็ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำฟาร์มกันนะครับผมใช่แล้วเฮ้ย ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างรั้วแล้วก็ปูพื้นให้มันเรียบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่โคตรเรียบเลยคือผมไปเล่นนอกรอบมาก็ใน EP นี้เนี่ยผมก็จะมา ทำฟาร์มนั่นเองใช่แล้วพูดสองรอบแล้วอะไรเนี่ย ก็สิ่งที่ผมจะปลูกก็คือนี่เลย ผลไม้บลูยักษ์แล้วก็ อะไรเนี่ยผลไม้เกล็ดยักษ์ใช่แล้วแล้วก็มีข้าวโพด มีมันเทศแล้วก็แตงกวาด้วยนะครับผมก็ของเรานี้ก็หาได้ตาม แมปเลยใช่แล้วก็แตงกวานี่ก็ตีโถเอานะทุกคนมันหายากมากเลยนะแตงกวาแล้วก็เมล็ดข้าวโพดเมล็ดข้าวโพดเราต้องไปหาข้าวโพดมาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวหาให้ดู เราต้องเอาข้าวโพดมาครับเป็นเมล็ดข้าวโพดนะทุกคน เดี๋ยวสักครู่นะทุกคนเดินหาข้าวโพดแป๊บนึงมันหาง่ายมากเลยนี่เดินเดินมาเจอแล้วนี่ไงข้าวโพด โอเคอย่างแรกคือเราต้อง ทุบต้นข้าวโพดนะครับผมแล้วเราก็จะได้ข้าวโพดมาโอเคแล้วเราเดี๋ยวเราเดินไป เอาตัว craft แป๊บนึงนะทุกคนสักครู่โอเคพอเราได้ข้าวโพดมาแล้วเราก็เอามา craft เลยนะครับผมมา craft เป็นเมล็ดของมันใช่แล้วโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ได้เมล็ดข้าวโพดมาแล้วนะครับผมโอเคและอย่างต่อไปที่เราจะทำก็คือ จับเจ้าวัวนั่นเองถึงมันจะไม่ใช่วัวก็เถอะแต่ไม่รู้ทำไมมันถึงใช่วัว ตัวมันไม่ได้เป็นวัวทุกคนตัวมันเป็นแรดอะ โอเคสิ่งที่เราจะจับเอ้ยทุย <coughs> โทษทีทุกคนตื่นเต้นนิดนึง <coughs> สิ่งที่เราจะใช้จับนั่นก็คือเชอรี่นั่นเองใช่แล้ว ก็เราสามารถให้มันกินได้เลยนะครับผมนี่เน่โอเค3อันเท่านั้นจับได้เลย ก็ ไม่รู้นะว่าตัวไหนมันจะกินเยอะกินน้อย บางตัวมันก็กินโคตรเยอะกว่าจะจับได้นะทุกคนก็เราจับมาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องไป craft อันนี้ต่อ ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะจอบใช่แล้ว เราต้องไป craft จอบเดี๋ยวนึงนะมันตีกันหรือเปล่า เฮ้ยแกจะทำร้ายลูกฉันนะเว้ยวัวอีกตัวหนึ่ง ผมจะเรียกมันว่าวัวนะทุกคนเรียกตามที่เกมไม่ได้แปลให้เลยนะใช่แล้ว โอเค เราต้อง craft เป็น จอบนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเอาเหล็กมา craft เลย นี่ โอเค เรียบร้อยเราได้จอบมาแล้วนะทุกคนทุกคนไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมมีแร่อะไรเยอะแยะเหลือเกินคือผมไปเล่นนอกรอบมาใช่แล้ว คือไปนั่งฟาร์มของมาอย่างเยอะเลยโอเคแล้วเราก็อ้าว ทำไมจอบมันหายสงสัยจะบั๊กโอเคแล้วเราก็ เดินพรวนดินเลยนะทุกคนนี่เป็นไงขี่แล้วก็พรวนดินนะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอพรวนดินสักครู่นะครับผม อุ้ยเดี๋ยวมีอูฐด้วยทำไมมันมีอูฐอยู่ในนี้เนี่ย สงสัยมันจะเดินมาตอนผมทำรั้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราต้องจับอูฐด้วยล่ะ EP นี้ เดี๋ยวขอทำฟาร์มให้เสร็จก่อนนะครับผม เดี๋ยวจับแน่นอน อูฐถ้าจำไม่ผิดมันต้องใช้ผลอะไรสักอย่างจากต้นกระบองเพชรนะถึงจะจับได้ เดี๋ยวจับแน่นอน เฮ้ยแกจะเป็นของฉันจะอูฐเอา จับพังแน่เลย โอเค เดี๋ยวผมไปคราฟจอบมาเยอะๆเลยแล้วกันสงสัยคงต้องใช้เยอะนะครับผม โอเคแล้วตอนนี้ผมก็พรวนดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูเหมือนว่า ดินมันจะยังไม่ชุ่มชื้นพอนะทุกคนสงสัยผมคงต้อง เอาน้ำมาวางนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปคราฟขวดกัน เอา อย่างแรกเลยเราต้องไปหาทรายมาคราฟกระจกนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอหาทรายสักครู่นะ แป๊บหนึ่งนะอยู่ไหนเนี่ยทราย เดินหาแป๊บ โอเค ตอนนี้เราเจอทรายแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอา ทรายมาสักนิดสักหน่อยนะครับผม โอเค เรียบร้อย เราได้ทรายมา6ก้อน โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาทรายไปคราฟนะครับผม ใช่แล้ว เราจะเอาทรายไปคราฟเป็น มันเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมลืมแล้ว ผมเพิ่งคราฟไปเมื่อกี้นี่เอง เดี๋ยวจะมาสอนทุกคนนะ เผื่อทุกคนไม่รู้วิธีการคราฟ โอเค ผมจะมาคราฟเป็นนี่เลยนะครับผมทรายควอตซ์ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า อ่านผิดขออภัยตกภาษาไทยนะครับผมเฮ้ย โอเค พอเราได้ทรายควอตซ์มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เอาทรายควอตซ์อันนี้เนี่ยไปเผานะครับผม โอ้ยสวัสดีเจ้านกกระจอกเทศ โอเค เอามาเผาเลย นี่ใส่ในนี้ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็รอนะครับผม แล้วเราก็จะได้เป็นกระจกนั่นเอง โอเค พอเราได้กระจกมาแล้ว อันนี้คือผมเผาเสร็จไว้ช่วยลิ้นพัน เผาเสร็จไว้อยู่แล้วนะครับผม อันเมื่อกี้คือผมสอนให้ดูนะ เผื่อใครไม่รู้น้องๆหนูๆไม่รู้ไง ผมก็เลยสอน โอเค แล้วพอเราได้กระจกมาไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ เอามาคราฟเลยนะครับผม เดี๋ยวอยู่ไหนเอ่ย นี่ขวด โอเค มันต้องใช้ไม้ด้วยนะครับผม ใช่แล้ว <coughs> โอเค เดี๋ยวผมไปเอาไม้แป๊บหนึ่งนะ เดินแป๊บ กล่องก็อยู่ไกลเหลือเกิน โอเค อ้าวเดี๋ยว ทำไมเมื่อกี้มันหยิบไม้ไม่ได้ โอเค เรียบร้อย เราได้ไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ต้องสงสัยนะทำไมไม้มีเยอะเหลือเกิน ก็ดูเอาละกันจาก EP ที่1 ไม้หายไปหมดเลยนะ เราได้ขวานไทเทเนียมมานะ EP ที่1 คือแบบว่าหาโคตรนานกว่าจะเจอนะครับผม โอเค โอ้โห เราคราฟได้หลายขวดเลย โอเค เราเอามาขวดหนึ่งนะครับผม เอามาอันนึง โอ้ เดี๋ยวทำไมมันได้16อันเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร 16 อันก็ดี เราจะได้ไม่ต้องมาตักบ่อยนะครับผม <coughs> โอเค เดี๋ยวเราจะตักน้ำจากตรงนี้ สวัสดีเจ้าปลาหลายตัว โอเค เดี๋ยวเราตักน้ำนะครับผม โอ้ย นายอย่าเข้ามาใกล้ฉัน ฉันยังไม่อยากทำร้ายนาย เดี๋ยวตักน้ำยังไงเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน ลืมวิธีการตักน้ำ เมื่อกี้ตักไปได้ขวดหนึ่งแล้ว โอ้ยมันตักน้ำยังไงเนี่ย โอเคได้แล้ว ได้แล้วมาหนึ่ง โอเคได้แล้วสองโอเคมันต้องตักอย่างนี้นะทุกคนแป๊บนึงนะ โอ้ยปลามันก็เยอะเหลือเกินโอเคเอาไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน3 ขวด โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไป วางเลยนะครับผม โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเลยผมจะทำให้เสร็จเลยนะครับผม โอเคแล้วตอนนี้ผมก็วางน้ำทำให้ดินชุ่มชื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคแล้วเราก็มา หว่านเมล็ดเลยนะครับผม
Okay.
โอเคอย่างแรกเราก็จะปลูกเป็นข้าวโพดนะครับผมโอเคเราวางไปเลยนี่ข้าวโพดต้นน้อยๆของฉันโตไวๆล่ะ โอเคเราวางไปนะครับผมก็ EP นี้เราก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็เอา เมล็ดผลไม้บูยักษ์มาปลูกตรงนี้นะครับผมเราจะแบ่งเป็นโซนๆไปเลยนะ โอเคนี่วางไปเลย นี่โอเคเรียบร้อยมีประมาณนี้แล้วเราก็เอาอันนี้ มาไว้ตรงนี้นะครับผม มันชื่อว่าผลไม้เกล็ดยักษ์ ชื่อก็อ่านยากเหลือเกินแต่ละอย่าง โอเคเอาเดี๋ยวฟังผิด นี่เนี่ยเอาหายไปเลยไม่นะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเพาะพันธุ์ได้โอเคแล้วสิ่งที่เราจะมาปลูกต่อก็คือแตงกวากับ มันเทศนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเรา ปลูกประมาณตรงนี้แล้วกัน ปลูกอย่างละหนึ่ง อ่ะโอเคเราปลูกแค่นี้ เฮ้ยเดี๋ยวเอาแตงกวาไอ้นี่ด้วยอีกอันหนึ่ง อยากกินนะเว้ยเจ้าวัวโอเค เดี๋ยวเราจะเอามันเทศมาครับเป็นอาหารล่อสัตว์นะครับผม
Wow.
นี่อันนี้เลย มันก็คือธัญพืชนั่นเองโอเคเราครับเรียบร้อย แล้วเราก็จะเอามาล่อสัตว์นะครับผมคือผมทำฟาร์มสัตว์แล้วด้วยไงทุกคน คือผมสร้างรั้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมตามมาเร็วเจ้าสัตว์ โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นายที่จะอูฐโอ้ยเดี๋ยวผมคงต้อง จับอูฐก่อนนะทุกคนโอ้ยเดี๋ยวทำไมผมมาตั้งขวดตรงนี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมไป เอาผลไม้ที่เอาไว้จับอูฐก่อนก็แล้วกันนะครับผมมันอยู่ในทะเลทรายนั่นเองซึ่งก็ไม่ไกลจากบ้านผมเลยนี่ไงเจอแล้ว มันก็คืออันนี้เดี๋ยวต้องใช้ขวานตัด เอาขวานนี้แล้วกันขวานไทเทเนียมกว่าเราจะหาได้ โอเคเราได้มาแล้วมันก็คือผลไม้กระบองเพชรนั่นเองเอาไว้จับนะครับผมเอาไว้จับเจ้าอูฐ โอเคได้มา2อัน ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเอามาอีกอันนึง ชึบโอเคเราได้มา3อัน ฉันกลับมาแล้วเจ้าอูฐตัวน้อยฉันจะจับนาย เฮ้อฉันมาแล้วโอเค เราจะเอาผลไม้กระบองเพชรมาจับมันเลยนะครับผม เดี๋ยว EP นี้เราจะจับสัตว์หลายตัวเลยนะ ตอนนี้ฟาร์มเราก็มีเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยว EP 3 จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของฟาร์มผมอย่างแน่นอน คือแบบว่าฟาร์มผมมันจะใหญ่อลังการเอาไปกินซะอุ้ยทีเดียวได้เลย อุ้ยผมได้ขี่อูฐแล้ว เอาละพวกเราเอ้ยไม่ใช่พวกเราดิคลิปผมถ่ายคนเดียวเอาละผมจะได้เป็นเจ้าชายแห่งทะเลทรายแล้วแต่ตอนนี้ ผมอยู่ที่บ้านยังไม่ได้ไปทะเลทราย โอเคเดี๋ยวเอาอูฐมาเฝ้าไว้ทางเข้าสวนสัตว์ของผมดีกว่า นี่เฝ้าไว้ดีๆนะเจ้าหนูโอเคแล้วตรงนี้ก็จะเป็น แหล่งฟาร์มสัตว์ของผมนั่นเองใช่แล้วมันก็คือฟาร์มปศุสัตว์ของผมอุ้ยมีหมานี้ด้วย แกจะกินไก่ของฉันแกไม่รอดแน่เจ้าหมาป่า นี่แน่ นี่แน่นี่แน่คือฟาร์มผมจะเลี้ยงไก่ด้วยนะทุกคนคือหมามันชอบมากัดไก่เนี่ยนู่นไงมีไก่อยู่2ตัว แล้วก็มี ผลไม้บลูยักษ์ใช่แล้วมีอยู่3อันเอาไว้ในนี้แหละ <coughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไป จับสัตว์กันเลยนะครับผมด้วยการเอาเจ้านี่ไปล่อนะครับผมธัญพืช โอเคพวกแกอยู่ไหนกันเจ้าสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัว กระจิ๋ว โอเค ในสวนเรามีอยู่3ตัว มาเร็วเจ้าวัว ตามฉันมา มากับฉันแล้วไปด้วยกันไปตามหาเกาะแคนดี้โอ้โห การ์ตูนยังเก่าเลยนะใครเคยดูมั่งแฟกแจ็ค มาเร็วเจ้าวัว โอ้แกจมน้ำอ้าว น้ำแค่นี้แกยังจมอีกเลยโอเคเดี๋ยวพาไก่ไปก่อนก็แล้วกันนะทุกคน ถ้าวัวมันตามเรามันไม่ได้เราก็เอาไก่ไปก่อนอุ้ยหมาไม่ ไม่แก อ้า ตายปะอ้า แกทำไก่ฉัน ไก่ฉัน ไม่เป็นไรนะ แกเหลือตัวเดียวแล้วโอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรในฟาร์มเรายังมีอีกเยอะนะ ไม่เป็นไรฉันจะพานายไปส่ง นี่แหละผมเกลียดหมา หมายถึงผมเกลียดในเกมนี้นะมันชอบกัดไก่อะ มาเร็วนกกระจอกเทศก็ตามมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเลี้ยงนกกระจอกเทศด้วยเดี๋ยวต้องรอ ผลไม้เกล็ดยักษ์อะไรสักอย่างนั่นแหละผมลืมชื่อมันแล้ว ก็คือผลไม้อันนั้นมันคือทุยอะไรคือเยอะจัง คือผลไม้อันนั้นน่ะมันสามารถจับนกกระจอกเทศได้ใช่แล้วมันจะเป็นผลไม้เหลืองๆนั่นเองต้องรอมันโตแล้วทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูอุ้ยทางเข้ามันเล็กไปปะเนี่ย มาเร็ว เจ้านกกระจอกเทศของฉัน เดี๋ยวผมจะเลี้ยงมันเอาไข่นะทุกคนเดี๋ยวต้องวางรังไว้ให้มัน ตามมาเร็วตามมาเร็วทุกคน ฉันจะดูแลพวกนายอย่างดีฉันจะหาอาหารมาให้พวกนายเดี๋ยวต้องรอฉันทำฟาร์มก่อนนะฉันถึงจะหามาให้ ตามมาเร็วเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งยังไม่ตามเข้ามา โอเคตอนนี้ผมเพิ่งจะได้วัวเอ้ยไม่นายอย่าหนีออกไปนะ ไม่ได้ไม่ได้ฉันจะเลี้ยงพวกนายอย่างดี ฉันจะดูแลพวกนาย ตามมาเจ้าไก่ ฉันจะดูแลพวกนายอย่างดีเลยนะ ไว้ใจฉันได้โอ้ยเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บ หิวหิวหิวตอนนี้มีอะไรกินบ้างโอเคตอนนี้ผมมีเนื้อกินกินเลย เนื้อย่างวัวเฮ้ย กินต่อหน้าพวกนายเลยนะ โอเคตามมา คือผมจะเลี้ยงเอาไว้ฟาร์มอาหารใช่แล้ว พวกแกจะต้องมาเป็นอาหารของฉัน เฮ้ย โอเค มันดู dark มากเลยนะทุกคน จับมาอย่างดี เอาฝนตกเฉยเลยโอ้โหและเสียงฝนมันจะเข้าในคลิปผมโอ้ฟ้าผ่าด้วย และเสียงฝนมันจะดังไหมเนี่ยโอ้โหถ้าเสียงฝนดังไปก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมโอเคสงสัยผมคงต้องรอฝนหยุดตกแล้วล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ขอตัดไปตอน ฝนหยุดตกเลยนะ โอเคแล้วตอนนี้ฝนก็หยุดตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหเย็นเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวสงสัยผมคงต้อง กลับไป นอนสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันใกล้จะมืดแล้วผมคงต้องกลับไปนอน โอเคเดี๋ยวหลังจากเราตื่นเราจะไป จับนกกระจอกเทศกันใช่แล้วจับเสร็จก็น่าจะจบ EP นี้เลยนะทุกคนมันจะได้ไม่ยาวเกินไป EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมชิวๆโอเค อย่างแรกเราต้องเอาปุ๋ยสัตว์อันนี้ก็จะเอามาจากหมูนะครับผมใช่แล้วหมูมันก็จะปล่อยอุนจิออกมานะครับผมใช่แล้ว แล้วมันก็จะมาเป็นปุ๋ยนั่นเองเราต้องเลี้ยงหมูเยอะๆนะทุกคนเราถึงจะได้ปุ๋ยปุ๋ยนี่สามารถเอามาทำให้พืชผักของเราเติบโตได้ ใส่ไปเยอะๆโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ ผลไม้นี่มาแล้วนะครับผมผลไม้เกล็ดยักษ์แค่แล้วแล้วเราก็เอามาครับเลยนะครับผมครับเป็นนี่ไงอยู่นี่ ผลไม้ เกล็ดยักษ์เราสามารถเอาไปจับนกกระจอกเทศได้นะครับผมนกกระจอกเทศชอบกินมากเลยนะโอเคเดี๋ยวเรานอนก่อนนะครับผม ตัดไปตอนเช้าโอเคเรียบร้อยตื่นมาแล้วอากาศช่างแจ่มใสเหลือเกินกับฟาร์มของฉันที่ยัง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ มัน <coughs> เดี๋ยวมันก็ต้องโตให้หมดทุกต้นเลยนะครับผม ใน EP ที่3นะโอเค เดี๋ยวเราจะไปจับนกกระจอกเทศกันเลยเฮ้ยอยู่ไหนเจ้านกกระจอกเทศ โอเคเดี๋ยวผมจับตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผม แกจะมาเป็นของฉันซะ โอเค เราจับไม่ได้นะครับผม <laughs> ทำไมแกถึงกินเยอะขนาดนี้ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเอา ปุ๋ยสัตว์ไป เอาเพิ่ม ไปทำให้มันโตเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวต้องหาอันที่มันใกล้ๆโตอันนี้ โอเคเรียบร้อยเราได้มา1ต้นแล้ว หาอีกอันหนึ่ง อันไหนดี อันนี้แล้วกัน โตซะต้องโตซะอ้าว มันไม่โต โอเคไม่เป็นไร โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้อีกอันหนึ่งไปจับมันนะครับผม หนึ่งผลไม้เกล็ดยักษ์นี่ก็สาวเอ้ยทุยทุยหนึ่งผลไม้เกล็ดยักษ์อันนี้ก็เราก็ได้มา5อันนะครับผม5ชิ้นใช่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปจับมันต่อตัวเดิมนะครับผม แกอย่ากินเยอะเด้อ อย่ากินเยอะ โอเคตัวนี้แหละ โอ้ย แกจะมาเป็นของฉันซะ <laughs> ทำไมแกกินเยอะขนาดนี้ โอเคสงสัยผมคงต้อง จับนอกรอบซะแล้วล่ะ หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อน มันยังไม่มีอันไหนโตเลยอะ โอเค ผมคงต้องไปหาหมูมาเยอะๆ แล้วก็ทำปุ๋ยนะครับผม ใช่แล้ว แล้วก็เอามาเพาะพันธุ์พืชของผม ใช่แล้ว สงสัยคงต้องไปเล่นนอกรอบอีกแล้วสิ เฮ้ย โอเค แล้วตอนนี้ก็ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ ตัดแบบละครไทย โอเค ไว้เจอกันใหม่ EP ที่3นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปนี้มันอาจจะดูสั้นนิดนึงนะครับผม ก็แค่มาทำฟาร์ม ใช่แล้ว มาทำสวน ทำฟาร์มสัตว์